สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม เอ บี ซี จะมารายงานเรื่อง Happy University ไฟจราจรข้ามถนนอัจฉริยะ โดยขอบเขตการตั้งคำถามของเรานะครับ ก็จะมี หนึ่ง จำเป็นหรือไม่ สอง ควรมีลักษณะอย่างไร สาม เราควรเพิ่มอะไรเพื่อให้การใช้ไฟจราจรเป็นไปได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย สี่ ติดตั้งจุดใดบ้าง ห้า หลังจากติดตั้งแล้วจะเป็นอย่างไร Emphasize หนึ่ง ท่านคิดว่าการข้ามถนนในมหาวิทยาลัยมหาสารคามมีอันตรายหรือไม่เพราะอะไร คำตอบครับ อันตรายเพราะรถบางคันขับเร็วและไม่มีการชะลอ สอง ไฟจราจรสำหรับข้ามถนนที่ดีในความคิดท่านเป็นอย่างไร คำตอบนะครับ มีปุ่มกดเพื่อขอทางข้ามถนน สาม ถ้าหากจะติดตั้งไฟจราจรสำหรับข้ามถนน ท่านคิดว่าควรเพิ่มอะไรเพื่อให้คนที่บกพร่องทางด้านร่างกายสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย คำตอบนะครับ มีเจ้าหน้าที่พาข้ามถนน สี่ ท่านคิดว่าควรติดตั้งไฟจราจรข้ามถนนจุดใดบ้าง คำตอบนะครับ ระหว่างตึก อาร์ เอ็น กับโรงเรียนสาธิต ห้า ท่านคิดว่าหลังจากติดตั้งไฟจราจรสำหรับข้ามถนนแล้วจะเป็นอย่างไร คำตอบนะครับ ปลอดภัยในการข้ามถนน Define อันนี้จะเป็นกราฟจุดของพวกเรานะครับสำหรับคนที่เราไปสำรวจมานะครับ โดยแกน Y นะครับก็จะเป็นลักษณะของคนใจเย็นแล้วก็คนใจร้อนนะครับ ส่วนแกน X ก็จะเป็นสายเรียนแล้วก็สายกิจกรรมนะครับ
ค่ะ Persona วันนี้ที่เราเอามานะคะ คือนางสาวขวัญนภาสิทธิบุญค่ะ เพศหญิงอายุ สิบเก้า ปี สถานะนิสิตที่อยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ เป้าหมายนะคะ จบปริญญาตรีมีงานทำมีเงินเดือนสูง แรงจูงใจคือครอบครัว อนาคตความสำเร็จ ความผิดหวังนะคะ คือไม่อ่านหนังสือพลาดโอกาสสอบได้คะแนนน้อยการใช้ชีวิตนะคะ ชอบทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนในเวลาว่าง ชอบเที่ยวกิจกรรมที่ท้าทายและกิจกรรมที่ใช้แรงค่ะ ไอเดียของเรานะคะคือ หนึ่ง เราจะแก้ปัญหาการข้ามถนนให้ปลอดภัยอย่างไร สอง เราจะช่วยให้คนพิการทางด้านร่างกายสามารถใช้จราจรข้ามถนนได้อย่างไรค่ะ
ตัวอย่างประสบการณ์ของกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก่อนการใช้บริการ ต้องการไปทำธุระที่อื่น จะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จุดปะทะคือ มีรถเป็นจำนวนมาก รถขับด้วยความเร็วนะคะ ไม่มีความระมัดระวัง ระหว่างการใช้บริการ กดสัญญาณไฟจราจร พอไฟสัญญาณจราจรเป็นสีเขียวเราสามารถข้ามถนนได้ค่ะ หลังการใช้บริการนะคะ เราจะมีความรู้สึกที่ปลอดภัยมากขึ้นในการข้ามถนน อุบัติเหตุจากการข้ามถนนลดลง ไม่เป็นอันตรายเวลาข้ามถนนค่ะ โอกาสที่คาดว่าจะพัฒนานะคะ ต้องการความปลอดภัยในการข้ามถนนมากขึ้น ในบริเวณมมสนะคะ ไม่มีไฟสัญญาณจราจรค่ะ แดดร้อนสร้างที่กำบังแดดค่ะ เพิ่มที่กั้นรถเพื่อให้มีความปลอดภัยมากขึ้น มีเสียงสัญญาณเตือนให้รถหยุดนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็จะมีนิสิตมมส อาจารย์บุคลากรทั่วไป หรือผู้ที่มีความผิดปกติทางด้านร่างกายค่ะ ฟังก์ชันนะคะ คือมีสัญญาณเตือนอัตโนมัตินะคะ ผู้พิการทางสายตานะคะ สามารถใช้ได้ค่ะ มีสัญญาณเตือนเมื่อมีคนรอค่ะ การแก้ปัญหาทำให้ผู้สัญจรสามารถมองเห็นสัญญาณได้ค่ะ ลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุค่ะ
Prototype หลังจากที่มีการระดมสมอง ในการหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เราสามารถออกแบบ prototype ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมีการนำ prototype ทั้งสองแบบออกมาแก้ไขได้แก่ ต้นแบบอย่างง่าย Conceptual Prototype และการสร้างต้นแบบเชิงพฤติกรรม Behavioral Prototype ดังนี้ ภาพที่แสดงอยู่นี้คือภาพต้นแบบเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา ให้มีความปลอดภัยและมีที่กันแดด
หนึ่ง ต้นแบบอย่างง่าย จากการสืบค้นข้อมูลนะคะ พบว่าสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะของโฟร์มีการเชื่อมต่อไฟสัญญาณจราจรระหว่างแยกให้ทำงานสัมพันธ์กัน เพื่อให้รถมีโอกาสได้รับสัญญาณไฟเขียวอย่างต่อเนื่อง มีอุปกรณ์ตรวจสอบปริมาณรถของทุกด้านของทางแยก เพื่อปรับเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรให้สอดคล้องกับปริมาณรถ มีอุปกรณ์ตรวจสอบระบบสัญญาณไฟจราจร และแจ้งเตือนไปยังศูนย์ควบคุมเมื่อเกิดเหตุขัดข้อง สอง ต้นแบบเชิงพฤติกรรม ไม่ขับรถเร็วในเขตมหาวิทยาลัย ชะลอรถตรงทางม้าลาย เคารพกฎจราจร และใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวัง
สไลด์สุดท้ายของเราก็คือ Testing Testing คือการทดสอบ หรือการสอบถามกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มของเราได้ทำการทดสอบแบบสอบถาม โดยการตั้งคำถามและไปสัมภาษณ์หาข้อสรุป โดยข้อสรุปที่ได้ก็คือ คำถามที่หนึ่งคือ นิสิตมีความคิดเห็นอย่างไรกับแบบจำลองไฟจราจรอัจฉริยะ กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือ นางสาวขวัญนภา สุทธิบุญ ได้ตอบแบบสอบถามของเราก็คือ น่าจะมีการใช้งานได้ง่ายขึ้น และมีความปลอดภัย สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องยืนตากแดดเวลารอข้ามถนน คำถามที่สอง นิสิตคิดว่าการติดไฟจราจรสำหรับข้ามถนนมีประโยชน์อย่างไร กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือ นางสาวจิราพรบุษบง ได้ให้คำตอบว่า มีความปลอดภัย ไม่ร้อนแดด สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ในหัวข้อที่สาม นิสิตคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแบบจำลองข้างต้น กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือ นางสาวนารีรัตน์พิมพลับ ได้ให้คำตอบกับแบบสอบถามของเราก็คือ มีความสวยงาม ทันสมัย และมีการเสริมสร้างความปลอดภัย ในหัวข้อสุดท้าย จากภาพจำลอง ไฟจราจรอัจฉริยะ ตอบโจทย์ต่อการใช้งานในมหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือไม่ กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือนายชัชวาล คำบริการ โดยกรอบแบบสอบถามของเราก็คือ แบบจำลองไฟจราจรอัจฉริยะตอบโจทย์ต่อการใช้งาน เนื่องจากในมหาวิทยาลัยมหาสารคามมีปัญหาการใช้รถอัจฉริยะ เพราะบางคนขับรถด้วยความเร็ว โดยไม่ระวัง ซึ่งอาจเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้